สิงกะก็ถามว่าแล้วไหว้ทำไมนะคือพระพุทธเจ้าก็เลยถามอย่างนั้น สิงคาลกะบอกว่าเรานั้น ได้รับคำสั่งสอนจากบุพการีที่จากไปว่า นะทุกเช้าก่อนไปทำงานทำการนั้นให้ไหว้ไปในทั้ง10ทิศ จะได้เกิดเป็นสิริมงคลไปคบค้าสมาคมกับใคร ไปติดต่อการงานอะไรก็จะสำเร็จ ตอนนี้พระพุทธเจ้าก็ถามว่าเรา ใน10ทิศที่ท่านไหว้นั้นน่ะ ใครอยู่ใน10ทิศนั้น สิงคารกะก็บอกไม่พ่อแม่ไม่ได้บอกไว้ว่าใครอยู่ในทั้ง10ทิศนั้น นั้นพระพุทธเจ้าก็เลยถือโอกาสนี้บอกว่าในสำนักของเรา พระพุทธเจ้าไม่ได้เรียกว่าศาสนานะเรียกว่าในสำนักของเรานั้นก็มีการไหว้เหมือนกัน ถ้าเราแปลในสมัยนี้ก็คือในพระพุทธศาสนาก็มีการไหว้เหมือนกัน แต่มีไหว้เพียง6ทิศ การไหว้ของเรานั้นนะไหว้ด้วยการแสดงความเคารพต่อกัน มีหน้าที่ต่อกัน นั้นมี6ทิศเป็น บุคคลที่มีหน้าที่ต่อกันนั้น6คู่6คู่ นั้นก็คือคู่ที่1ได้แก่ บิดามารดากับบุตรนะคู่ที่2ก็ครูอาจารย์กับศิษย์ คู่ที่3ก็คือสามีกับภรรยา คู่ที่4ก็คือสามีภรรยาคู่ที่4ก็คือ ใครนะ คู่ที่4ก็คือนายกับลูกน้อง คำว่านายกับลูกน้องไม่ได้หมายก็ต้องทั้งคู่นะคำว่าคู่นี่คือ นายทำหน้าที่ของนายกับลูกน้องลูกน้องก็ทำหน้าที่ของลูกน้องกับนาย บิดามารดากับบุตรก็ทำหน้าที่ต่อกันคือบิดามารดาก็ต้องทำหน้าที่กับบุตรและบุตรก็ต้องทำหน้าที่ต่อบิดามารดาครูทำหน้าที่ ต่อศิษย์ศิษย์ก็ต้องทำหน้าที่ต่อครู คู่ที่4แล้วใช่ไหมก็คือนายกับลูกน้อง คู่ที่5ก็คือเพื่อนกับเพื่อน นะคู่ที่6ก็คือนะคู่ที่6ก็คือ นะ ศาสดากับสาวกหรือเจ้าสำนักกับลูกศิษย์ในเจ้าสำนัก ศาสดากับสาวกก็คือ นั่นก็คือสมณพราหมณ์กับลูกศิษย์นั่นแหละก็เป็น6คู่ อันนี้ต้องมีหน้าที่ต่อกันต้องมีหน้าที่ต่อกัน นั้น เราจะไม่ได้พูดถึงคู่อื่นเนื่องจากว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ว่า <laughs> เรื่องที่ หลวงตากำลังพูดถึงก็คือ เรื่องของเพื่อน ก็ต้องหมายถึงเพื่อนกับเพื่อน เพื่อนกับเพื่อนก็คือพระพุทธเจ้าก็ได้พูดถึงว่า ในเรื่องของเพื่อนกับเพื่อนนั้นเพื่อนก็มีอยู่สองอย่างอย่างหนึ่งก็เพื่อนแท้อย่างหนึ่งก็เพื่อนเทียม นั้นเพื่อนแท้กับเพื่อนเทียมนั้น ซึ่งเพื่อนแท้เป็นอย่างไรเพื่อนเทียมเป็นอย่างไรนั้นท่านเข้าไปค้นดูได้ในเรื่องของ มิตร มอม้าสระอิ ตอเต่ารอเรือ นั้นใน Google นะโดยรายละเอียดนะอย่างเช่น นะมิตรแท้นั้น มีหน้าที่อย่างไรหนึ่งก็คือ นะเก็บความลับของเพื่อนมิตรแท้ นั้นแล้วก็ปิดทางนรกเปิดทางสวรรค์ให้เพื่อน นั้นก็เมื่อเพื่อนนั้นมีความเดือดร้อน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเพื่อนอย่างนี้เป็นต้น นั้นส่วนมิตรเทียมก็คือมิตรเทียมก็คือไม่ใช่มิตรนั้นแต่ดูเหมือนจะเป็นมิตร เช่นยุยงให้เพื่อนนั้นชิบหาย นั้นเอาความลับของเพื่อนไปเปิดเผย นั้นเพื่อนอย่างนี้นั้นก็คบกับหมาดีกว่าประมาณนั้นแหละอย่างนั้นแหละ นั้น ตอนนี้ก็มาดูว่า จริงๆแล้วนั่นมันก็ดูประมาณน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ คือถ้าเราได้เพื่อนไม่ใช่เพื่อนจริงนั้น เช่นชวนเราไปในทางที่เสื่อม นั้นเพื่อนที่ชวนเราไปในทางที่ชิบหาย เพื่อนที่คิดจะเอาแต่ได้เพื่อนที่ปอกลอก เพื่อนที่เปิดนรกปิดสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้ เพื่อนเหล่านี้เนี่ย เราทุกคนก็จะได้พบหมดเลย ทุกคนเลยนะทุกคนเลย แม้พระพุทธเจ้าก็ไม่เว้น พระพุทธเจ้าก็ไม่เว้นนะที่มีเพื่อนแบบนั้น คำว่าเพื่อนนี้ ไม่ได้หมายถึงว่า คนที่ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียว แม้ญาติก็ถือว่าเป็นเพื่อนในความหมายคือการทำหน้าที่ต่อกันแล้วเนี่ยอย่างที่ว่านี้ถือว่าเป็นเพื่อนในบทบาทหน้าที่ที่ว่านี้ถือว่าเป็นเพื่อนเช่น เป็นญาติแต่ทำตัวนั้นเป็นเพื่อนปอกลอกเป็นเพื่อนเป็นมิตรเทียมมันก็มี นั้นก็คอยนะเป็นญาติกันแท้ๆเลยคอยดูความชิบหายของเพื่อนเนี่ย คอยดูความชิบหายของญาติอย่างนี้มันก็ถือว่าเป็นเพื่อนเทียม นั้นจนเขามีการพูดกันว่า บางทีเนี่ยญาตินั้น ญาติแท้สู้ญาติธรรมไม่ได้นั่นที่เขาพูดกัน ญาติธรรมก็คือมิตรแท้ ส่วนญาติที่สู้ญาติธรรมไม่ได้ก็คือมิตรเทียมอย่างนี้เป็นต้น ตอนนี้แล้วยังไง <laughs> แล้วยังไง ทุกคนต้องเจอหมดดังนั้น ดังนั้นเราก็เลยคิดว่าก็เลยมี พอเราไปเจอหมาจรจัดนั้นมันดูแลมันซื่อสัตย์จนก็พูดว่า จนมีการพูดว่า นั้นให้ ทำความดีกับหมาครั้งหนึ่งเนี่ยมันจำตลอดชีวิต แต่กับมนุษย์แล้วเนี่ยทำความดี100 ครั้งเนี่ยทำไม่ดีนั้นครั้งเดียวมันจำเรื่องไม่ดีเราไปตลอดชีวิต นั่น แล้วทำยังไงเราก็เลยต้องไม่เลิกคบเพื่อนแบบนั้น แต่ในพระพุทธศาสนานั้นการที่เราจะได้เพื่อนแบบนั้นนั้น พระพุทธศาสนามีวิธีการบอกให้รู้ว่าเพื่อนเหล่านั้นมาได้อย่างไร คือมิตรเทียมนะ ไอ้ที่เราไม่อยากคบแต่ไปคบกับหมาเนี่ย ท่านให้มีสติคิดใหม่ว่าการที่เราเองจะไม่คบนั้นน่ะมันก็สมเหตุสมผลแต่อย่าไป พูดแบบอาฆาตเครียดแค้นหรือประเภทที่เจ็บผูกใจเจ็บอย่างที่มีการพูดถึงกันพระก็มักจะสอนแบบนั้นเลย ถ้าคนที่ ไม่ดีก็ ถ้าคนที่ไม่ดีก็อย่าไปคบกับมันนั้นก็จะเจอครูบาอาจารย์ที่ลงไปในเฟซ งั้นอยากจะรู้ว่าเพื่อน รักหรือไม่รักนั้นให้ดูตอนที่เราเอง นั้นกำลังมีความมีหายนะเกิดขึ้น นั่น แล้วก็จะรู้ว่าจะเหลือเพื่อนกี่คน ถ้าเพื่อนรักก็จะคบกับเราแม้กระทั่งที่เรากำลังยากไร้ก็ยังคบอยู่ซึ่งอยู่ในหลักของพระพุทธศาสนาอยู่ในหลัก สิงคาลกะสูตรหรือว่า ในหลักที่พระเจ้าทรงสอน แสดงธรรมแก่สิงคาลกะมนุษย์เนี่ย อันนั้นแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก <laughs> นะ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้พระเจ้าก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ไปเจอมิตรแบบนั้น แล้วมิตรที่ทำกับพระพุทธเจ้าที่เป็นมิตรเทียมแบบนั้นก็คือใครก็คือ พระเทวทัต นั่นพระเทวทัตนั้นถือว่า